ดวงชะตาวันที่ 21 ตุลาคม 2568 ภาพรวม วันนี้เป็นวันที่ท่านจะรู้สึกเป็นตัวของตัวเอง และมีพลังอำนาจมากที่สุด เนื่องจากดาวเสาร์ 7 ซึ่งเป็นดาวประจำวันเกิดของท่าน โคจรส่งอิทธิพลอย่างเข้มข้น คุณสมบัติโดยธรรมชาติของท่านในเรื่องความอดทน ความมีวินัย ความรับผิดชอบ และความสามารถในการทำงานหนัก จะเปล่งประกายออกมาอย่างเต็มที่ และได้รับการยอมรับจากคนรอบข้าง ท่านจะรู้สึกว่าสามารถแบกรับภาระที่หนักอึ้งได้อย่างสบาย และสามารถจัดการกับปัญหาที่ซับซ้อนได้เป็นระบบ ฤกษ์ภูมิปาโล ยิ่งเสริมให้วันนี้เป็นวันที่สมบูรณ์แบบสำหรับการลงมือสร้างผลงานชิ้นเอก Masterpiece ที่จะคงอยู่ไปอีกนานแสนนาน ไม่ว่าจะเป็นในด้านการงาน การลงทุน หรือการวางรากฐานให้กับครอบครัว นี่คือวันแห่งการเก็บเกี่ยวผลลัพธ์จากความภาคเพียรในอดีต และการหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความสำเร็จที่ยั่งยืนสำหรับอนาคต การงาน ท่านจะได้รับความไว้วางใจให้ดูแลรับผิดชอบโครงการขนาดใหญ่ หรืองานที่มีความสำคัญต่อองค์กรอย่างยิ่ง ความสามารถในการวางแผน การจัดการ และความอดทนของท่าน จะทำให้ทุกอย่างสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี แม้จะต้องเผชิญกับอุปสรรคและความกดดันก็ตาม เป็นช่วงเวลาที่เหมาะอย่างยิ่งสำหรับงานที่เกี่ยวข้องกับการก่อสร้าง อสังหาริมทรัพย์ การเกษตร งานราชการ หรือการบริหารจัดการโครงสร้างองค์กร ผู้ใต้บังคับบัญชาจะให้ความเคารพยำเกรง ในขณะที่ผู้บังคับบัญชาจะเห็นคุณค่า และอาจมอบรางวัลหรือตำแหน่งที่สูงขึ้น เพื่อตอบแทนความทุ่มเทของท่าน การเงิน เป็นวันแห่งความมั่นคงและมั่งคั่งที่มาจากน้ำพักน้ำแรงของท่านเอง ผลตอบแทนจากการทำงานหนัก หรือการลงทุนระยะยาวที่ท่านได้อดทนรอคอยมานาน จะปรากฏผลในวันนี้ เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการลงทุนในสินทรัพย์ถาวร เช่น ที่ดิน บ้าน หรือพันธบัตรรัฐบาล การจัดการหนี้สินหรือการวางแผนทางการเงิน จะทำได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ท่านจะมีสัญชาตญาณที่เฉียบคมในการมองเห็นช่องทางการลงทุนที่มีความเสี่ยงต่ำ แต่ให้ผลตอบแทนที่แน่นอน ความรัก คนโสด ความสุขุม ความน่าเชื่อถือ และความมั่นคงในชีวิตของท่าน จะเป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดผู้คนเข้ามาอย่างมาก ท่านอาจได้พบเจอกับคนที่มองเห็นคุณค่าที่แท้จริงในตัวท่าน และพร้อมที่จะสร้างอนาคตที่จริงจังร่วมกัน ความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นในวันนี้ จะมีแนวโน้มที่จะพัฒนาไปอย่างช้าๆ แต่มั่นคงและยั่งยืน คนมีคู่ ความสัมพันธ์จะดำเนินไปอย่างราบรื่นบนพื้นฐานของความรับผิดชอบ และความไว้วางใจซึ่งกันและกัน ท่านจะเป็นเสาหลักที่แข็งแกร่งให้กับครอบครัว และคนรักจะรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยเมื่ออยู่เคียงข้างท่าน เป็นช่วงเวลาที่ดีในการทำกิจกรรมที่เสริมสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัว เช่น การเปิดบัญชีเงินฝากร่วมกัน การซื้อประกันชีวิต หรือการพูดคุยถึงแผนการในอีก 5-10 ปีข้างหน้า สุขภาพ โดยรวม สุขภาพกายแข็งแรงดีมาก เนื่องจากเป็นวันที่พลังงานของท่านสอดคล้องกับดวงดาว แต่ก็ไม่ควรประมาท การทำงานหนักโดยไม่พักผ่อน อาจทำให้เกิดอาการปวดหลัง ปวดกระดูก หรืออ่อนเพลียสะสมได้ ควรหาเวลาพักผ่อนและยืดเส้นยืดเสียงบ้าง การทานอาหารที่มีแคลเซียมสูง จะช่วยบำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรง อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคที่อาจเกิดขึ้นคือ ความเคร่งเครียดเกินไป หรือการมองโลกในแง่ร้ายจนทำให้บรรยากาศรอบตัวตึงเครียดไปด้วย การยึดติดกับกฎระเบียบหรือแบบแผนมากเกินไป อาจทำให้ท่านพลาดโอกาสดีๆ ที่เข้ามาอย่างไม่คาดคิด นอกจากนี้การเป็นคนพูดน้อยและไม่ค่อยแสดงออก อาจทำให้คนรอบข้าง เข้าใจเจตนาของท่านผิดไปได้ คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไขกับปัญหาและอุปสรรคที่พบ การงาน พยายามหาเวลาผ่อนคลายและยิ้มบ้าง การสร้างบรรยากาศที่ดีในการทำงาน จะช่วยให้ทีมงานมีกำลังใจ และทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ลองมอบหมายความรับผิดชอบให้ผู้อื่นบ้าง เพื่อแบ่งเบาภาระและสร้างความไว้ใจในทีม การเงิน แม้จะเน้นการออมและการลงทุนที่มั่นคงเป็นหลัก แต่ก็ควรแบ่งเงินส่วนเล็กๆ ไว้สำหรับให้รางวัลกับตัวเองบ้าง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานหนักต่อไป ความรัก พยายามแสดงความรักและห่วงใยต่อคนรัก ผ่านคำพูดหรือการกระทำเล็กๆ น้อยๆ บ้าง ไม่จำเป็นต้องรอโอกาสพิเศษ การแสดงออกอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยเติมความหวาน และทำให้ความสัมพันธ์ไม่แห้งแล้งจนเกินไป สรุปภาพรวมดวงชะตาประจำวันอังคารที่ 21 ตุลาคม 2568 วันแห่งการชำระจิตวิญญาณ วันนี้เป็นวันที่มีพลังงานทางจิตวิญญาณมาบรรจบกันอย่างเข้มข้น เนื่องจากเป็นทั้งวันพระ แรม 14 ค่ำเดือน 11 และเป็นวันเริ่มต้นเทศกาลกินเจทั่วประเทศ พลังงานของวันนี้ส่งเสริมการชำระล้างทั้งร่างกายและจิตใจ การทำบุญ การรักษาศีล และการเจริญเมตตาภาวนาอย่างยิ่งยวด อย่างไรก็ตาม ในทางโหราศาสตร์ ดาวอังคาร 3 และดาวอาทิตย์ 1 โคจรอยู่ในตำแหน่งที่อ่อนกำลังในราศีตุล ซึ่งอาจส่งผลให้เกิดความขัดแย้งทางอารมณ์ ความสัมพันธ์เปราะบาง และการตัดสินใจที่ลังเลได้ง่าย จึงเป็นวันที่ควรใช้สติและความสงบนำหน้าการกระทำทั้งปวง ข้อดี ข้อเด่น เป็นวันที่เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการปฏิบัติธรรม ทำสมาธิ และเริ่มต้นถือศีลกินเจเพื่อสร้างบุญกุศลใหญ่ พลังงานแห่งการอุทิศตนและบริการสังคมมีความโดดเด่น สอดคล้องกับการเป็นวันพยาบาลแห่งชาติ และวันสังคมสงเคราะห์แห่งชาติ การทำดีในวันนี้จะส่งผลบุญอย่างรวดเร็วและชัดเจน ข้อด้อย ต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์ที่อ่อนไหวเป็นพิเศษ อาจเกิดความขัดแย้งกับคู่ครอง หุ้นส่วน หรือคนใกล้ชิดได้ง่ายจากเรื่องเล็กน้อย พลังชีวิตและความมั่นใจอาจลดลงกว่าปกติ ทำให้รู้สึกเหนื่อยล้าหรือท้อแท้ได้ง่าย ไม่เหมาะกับการเริ่มต้นโครงการใหม่ๆ หรือการเจรจาที่สำคัญ สิ่งที่ควรทำ เริ่มต้นถือศีลกินเจ หรืออย่างน้อยงดเว้นเนื้อสัตว์ในวันนี้ ทำบุญตักบาตร สวดมนต์ นั่งสมาธิ เพื่อชำระจิตใจให้ผ่องใส อุทิศตนทำกิจกรรมเพื่อส่วนรวม หรือบริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาล ฝึกความอดทนอดกลั้น และให้อภัยเมื่อเผชิญกับสถานการณ์ที่ตึงเครียด สิ่งที่ไม่ควรทำ หลีกเลี่ยงการโต้เถียงหรือการตัดสินปัญหาด้วยอารมณ์ งดการดื่มของมึนเมาและการเสพสิ่งกระตุ้นทุกชนิด ไม่ควรตัดสินใจเรื่องสำคัญที่ส่งผลระยะยาว โดยเฉพาะเรื่องความสัมพันธ์และการเงิน ไม่ควรใช้คำพูดที่รุนแรง หรือการนินทาว่าร้ายผู้อื่น เลขนำโชค 5 7 เลขเสริมดวง 3 1 0 ทำบุญแก้เคล็ดเสริมดวง การเข้าร่วมเทศกาลกินเจ ถือเป็นการแก้เคล็ดและเสริมดวงที่ดีที่สุดในวันนี้ หากไม่สะดวก สามารถทำบุญด้วยการถวายสังฆทานยา บริจาคโลหิต หรือทำบุญกับโรงพยาบาลสงฆ์ สำหรับผู้ที่ได้รับอิทธิพลจากดาวเสาร์โดยตรง เช่น ชาวราศีมีนและกัน ควรหาโอกาสไปไหว้พระนาคปรก เพื่อเสริมบารมีและลดทอนอุปสรรค คำแนะนำ จงใช้พลังงานอันศักดิ์สิทธิ์ของวันนี้ เป็นโอกาสในการปล่อยวางสิ่งเก่าที่เป็นภาระ และชำระล้างจิตใจให้บริสุทธิ์ แทนที่จะมุ่งหวังความสำเร็จทางโลก ให้หันมาใส่ใจความสงบสุขภายใน ความอดทน และความเมตตาที่ท่านมอบให้กับผู้อื่นในวันนี้ จะเป็นเกราะป้องกันปัญหา และเป็นรากฐานแห่งความสำเร็จที่จะมาถึงในไม่ช้า